ถ้าคุณเป็นคนไทยแล้วไม่สามารถพูดเสียงต่ำๆเท่ๆได้นะครับ Krittone Voiceovers ต้องทำยังไง วันนี้ผมพา MTJ นักวิจัยเสียงนะครับ มาสอนน้องเอก ซึ่งก็เป็นตัวแทนของคนไทย แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเอก อยู่ช่อง Mode Man Man
น้องเขาอยากรู้ว่าเราอยากเสียงเท่เสียงต่ำๆทุ้มๆ ต้องทำยังไง
ก็อันดับแรกเลยเนี่ย ถ้าเกิดอยากเสียงดุดันเหมือน Krittone เนี่ย คือการหัวเราะและคิดถึงเสียงซานตาคลอส <laughs> ไหนลองดูสิครับ เสร็จแล้วลองพูดประโยคที่เมื่อกี้ลองพูดดูซิว่าเสียงมันต่ำลงหล่อขึ้นหรือเปล่า
โฮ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  ผมชื่อเอก อยู่ช่อง Mode Man Man
เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเสียงแบบต่ำขึ้น แต่ว่ามันจะมีความไม่ธรรมชาติ
ไม่ธรรมชาติ
แล้วทิปที่สองของ MTJ คืออะไรครับ
ทิปที่ 2 ของ MTJ นะครับ ลองพูดตัว R อาจจะทำไปพร้อมๆกันนะ1 2 3
R
ถูกต้องครับจำตำแหน่งลิ้นได้ไหมว่ามันเหมือนคล้ายๆกับปีกลิ้นอ่ะมันอยู่สัมผัสคล้ายๆกับใกล้กับฟันหลังอยู่มากเลย ทิปที่ 3 นะครับครูเจจะแนะนำก็คือการขยับกรามลงมา เดี๋ยวลองฟังดูนะครับครูเจจะเริ่มจากการกัดฟันก่อน แต่ครูเจจะไม่ออกเสียงเลยนะครูเจแค่จะเคาะคอให้ฟังแล้วนักเรียนลองฟังดู อันนี้คือแบบกัดฟันนะ อันนี้ครูเจจะอ้าปากนะครับ ฟังจากกัดไปอ้านะ ได้ยินไหมครับว่า
ก็คือแค่อาปาก
แค่อ้าปากมันจะกังวานขึ้นและต่ำลงด้วย
หน่อยหนึ่งละ แนะนำตัวอีกทีครับ ผมชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ผมเอกจากช่อง Mode Man Man ครับ
สวัสดีครับ ผมเอกจากช่อง
สิ
Mode Man Man
ผมเอกจากช่อง Mode Man Man